ข้อแตกต่างระหว่างการลบรอยสักด้วยเลเซอร์แล้วก็น้ำยา การลบรอยสักด้วยเลเซอร์ข้อดีมากๆก็คือสำหรับทางร้านเรานะคะ ลูกค้าจะไม่เป็นแผลเป็นแน่นอนค่ะ แต่ว่าการลบด้วยเลเซอร์จะต้องลบหลายรอบ ถ้าสักสีดำมาต้องลบไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ ครั้งแน่นอนค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสักมาลึกนะคะ ลบกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเลยค่ะ แต่ถ้าลบรอยสักสี แม้กระทั่งสักมาไม่ลึกนะคะ ขั้นต่ำก็คือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งค่ะ แต่ถ้าสักมาลึกมากๆ ก็คูณไปค่ะ เราไม่สามารถตอบจำนวนครั้งที่แน่นอนได้นะคะสำหรับการลบด้วยเลเซอร์ แต่ว่าข้อดีมันมากๆก็คือไม่เป็นแผลเป็นแล้วก็แผลน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าเวลาลบจะเจ็บกว่าทุกเทคนิคเลยนะคะ การลบด้วยน้ำยาข้อดีอะค่ะ ก็คือจะเป็นการลบเร่งด่วนนะคะ ก็คือลบออกได้ไวนั่นเอง ทางร้านเราของเรามี สอง เทคนิคนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคแบบฝังน้ำยา ข้อดีของเทคนิคนี้ก็จะความรู้สึกเหมือนการสักทุกอย่างเลยค่ะ แผลอาจจะมากกว่าเลเซอร์เล็กน้อย แล้วก็แผลมากกว่าการสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าการดูแลก็ไม่ได้ยากค่ะ ถามว่าเป็นแผลเป็นไหมนะคะ ถ้าเป็นเทคนิคฝังน้ำยา เนื่องจากว่าแผลเนี่ยจะเป็นมากกว่าสักก็จะต้องดูแลนะคะ ถ้าลูกค้าดูแลตามคำแนะนำก็จะไม่เป็นแผลเป็นนะคะ เพราะว่าแผลไม่ได้เยอะนะ จะต้องดูแลผิวนะคะ ในส่วนของการลบแบบเปิดผิว อันนี้แบบเปิดผิวอะค่ะ จะเน้นรอบเดียวจบนะคะ แต่ว่าแผลจะค่อนข้างลึกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นลบแบบรอบเดียวจบเนาะ ถ้าลูกค้ารับแผลได้ รับกันว่าจะต้องเป็นแผลเป็นหรือว่าเป็นคีลอยด์ได้นะคะ แนะนำลบแบบรอบเดียวจบไปเลยค่ะ แล้วก็เอาเวลานะคะไปดูแลรักษาแผลหรือว่าผิวของเราให้สวยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเลี่ยงแบบไม่เป็นแผลเป็นเลยไหมเนี่ย อันนี้ตอบได้ยากนะคะ แบบเทคนิคการเปิดผิว เนื่องจากว่าแผลเอาตรงๆว่าลึกมากๆเลยค่ะ ต้องใช้เครื่องนะคะในการเปิดผิวให้ได้ลึกที่สุด เพื่อที่จะเอาน้ำยาเนี่ยลงไปจับสีสักได้ชั้นที่ลึกที่สุด บางคนนะคะลึกถึงชั้นไขมันเลย เพราะฉะนั้นทำใจในเรื่องของแผลที่จะต้องมากนะคะ แล้วก็การดูแลที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะลบออกไวๆ แต่ว่าแผลน้อยก็ลบเทคนิคแบบฝังน้ำยา ถ้าไม่ต้องการมีแผลแล้วก็ลบออกไวๆ อันนี้ไม่มีนะคะ เทคนิคนี้เราไม่มีไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกนี้ก็ไม่มีนะคะ การลบทุกแบบมีแผลทั้งนั้น แม้กระทั่งการสักกลบสีเนื้อก็มีแผลนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำนะคะ เนื่องจากว่าสีมันจะด่างสีมันจะเพี้ยน แนะนำมันลบอย่างเดียวเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลบแบบไหนนะคะ เลือกเทคนิคได้เลยค่ะ